สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามา กินกาแฟ กินกาแฟร้าน หน้าตลาด ดอนหวาย บรรยากาศเพิ่นสวยสวย ดอกไม้ก็สวย คนแห่งสวย
ไป
ไปค่ะ มีเมนูแนะนำด้วย Coffee Coffee มะพร้าว สเต็ก Signature เพิ่น เพิ่นบอกว่า Coffee มะพร้าว Coffee Coconut คือกาแฟมะพร้าว Signature เพิ่นสิเป็นมะพร้าว เน้นมะพร้าว ไป สิพาไปเบิ่ง ย่างเลาะเชิญ
โอ้ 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 โอ้
เดี๋ยวสอนถ่ายแอคท่าถ่ายรูป จิก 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 นี่แหละ มันจะสิมีเป็นซุ้ม เป็นซุ้ม ข้างริมน้ำ มันจะมีเป็นซุ้ม ระวังงูตอดด้วยแล้วกัน ผู้ใดก็ได้ นี่แหละ เป็นซุ้ม ซุ้มพายเรือ นี่หนูให้ดูเขาดู ดู
ไป
สวยสวย บรรยากาศดีดี ตอนนี้เข้ามาค่ำเกินเนาะ
แสงหมดแล้ว
เออ แดดเบิดแล้ว โอ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เนาะ ยาก ยาก เขาก็สิมีเป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำ เพิ่นให้งมบักหอยบ่วะ สิงมบักหอย
พี่
มันก็สิมีเฮ็ดหม่องให้ถ่ายรูปสิเป็นสวนแบบนี้ไหมคะ สวนเขาเอิ้นสวนหยังหนู มีต้นมะพร้าวแน่ต้นหมาก มีต้นมะพร้าวต้นหมากจังซี่ไหม บรรยากาศดีอีหลี คันแม่นเพิ่นมีกิจกรรมให้งมหอยก็สิมาอยู่ดอกข่อยเบิ่ง เบิ่งติล่ะ หน้าร้านก็เป็นบรรยากาศดีดี เพิ่นก็สิมีเรือให้พาย อุจุปะจุปะ เปล่ากูถ่ายเขาพายเรือ อันนี้คือบรรยากาศ ดูมันดูมัน เอองั้น อันนี้คือบรรยากาศ มีฝรั่งพร้อม